แล้วกูใส่ชุดควยอะไรอ่ะ อ๋อมันให้กูคืนอาวุธ เอ้าแล้วกูเป็นควยอะไรอ่ะ เฮ้ยจับคู่กันจับคู่กัน
ฮะ
อยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วย มันอยู่
มันได้
สวัสดีครับลุง
มันอยู่ด้วยกันได้ปะ
ได้สองคน
โอเค
เฮ้ยแล้วก็เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยใครเนี่ยใครเนี่ยคู่กันคู่กันคู่กัน
ครับ
คู่กันคู่กันคู่กัน มันมันมันใส่แฟชั่นได้ปะไม่ได้ปะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
คู่กัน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  อุ้ยไอ้เหี้ย เย็ดเข้มึงใครเนี่ย
ลุงวินนะครับ
วินไหนวะ วินไหนวะ
วินไงลุง
อ๋อวิน วินไหนวะ
จบในลุง
อ๋อวินอ๋อ ไอ้เหี้ยโอเคโอเคโอเค
อันนี้คือจำได้
จำได้ ไปพวกมึงตี้ไหนเนี่ยไอ้สัตว์ กูตี้กันกูตี้กันมึงเห็นไหมเนี่ย
เห็นครับเห็นครับ
คนรวยอยู่ด้วยกันไอ้เหี้ยจุกไปชิวชิว
เฮ้ยเดี๋ยวเปิดเอาเส้นก่อนเลย
อ่ะเดี๋ยวกูรอเดี๋ยวกูรอมึงก่อนเลยสัตว์เดี๋ยวมึงรอมึงเตรียมตัวเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูรอมึงก่อนเลย You need for girl แต่ตาแต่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 เบเบสู้ซาเด้อ แล้วมึงอยู่แก๊งไหนไอ้วินไอ้เบสเหรอ
ไม่ได้อยู่ครับไม่ได้อยู่ครับ
เอามึงไม่อยู่ไอ้เบสอ่ะ
เอ่อน้องอยากให้น้องได้แบบพวกมีมีมีเวลามากกว่าครับผมบางทีผมติดงานข้างนอก
อ่า อ๋อตอนนี้เป็นไงสบายดี
สวัสดีครับ
ทำงานอะไรตอนนี้
ไปนะครับ
ทำงานอะไรตอนนี้
ขายเสื้อผ้าครับขายพวก
เฮ้ย
essential ครับ
เฮ้ย Essential
ใช่ค่ะที่ที่ลุงเคยใส่มาก่อนอะ
เอ้ยทักมาหากูเลยไอ้สัตว์
ได้ได้ครับได้
กู ฝากขายหน่อยดิ
<laughs> เอาไม่ใส่เหรอพี่
ไอ้เหี้ยร้อนกูอะมีกางเกงแม่งยี่สิบตัว ไอ้เหี้ยฝากขายหน่อยดิ
<laughs> ได้ครับได้เดี๋ยวผมทักไป
เออฝากขายหน่อยกูจะรื้อ Essential ขายแล้วมึงขายแบรนด์อื่นด้วยปะ
เอ่อตอนนี้มีแต่ essential พี่
เอาเหรอ มันมีกางเกงอะไรบางๆบ้างไหมเดี๋ยวนี้พี่ใส่แบบว่าบางๆแล้ววะแบบเอเซนเชียลมันหนาเกินอะ
มีเป็นผ้า ผ้าไนล่อนครับเป็นผ้าผ้าเหมือนกางเกงวิ่งอ่ะ
ไอ้อะเอเซนเชียลใช่ปะ
ใช่บางครับ ใช่ครับใช่ใช่
ไปส่งส่งส่งมาให้ดูหน่อยเดมึงมีเฟซกูยังน่ะ
ได้ได้ครับ
มึงทักเฟซกูมาเด
มี ผม add พี่ไปนานมากครับพี่ไม่รับ
เอาเหรอแล้วมึงมึงทักมึงมึงทักมาใหม่เดมึงทักทักไว้อะเดี๋ยวพี่ไปรับ
ได้ครับได้เดี๋ยวเดี๋ยวลอง
add
add เอาครับพี่
โอเค กูมีเต็มเลยกูอ้วนขึ้นไงแล้วมันใส่ไม่ค่อยได้แล้วโฮเอ็มก็มีนะเผื่อมึงแบบว่าไปขายทำกำไร
ผม ขายทิ้งหมดแล้วพี่โฮเอ็มอ่ะ
เหรอ
<laughs> ใช่
เพราะว่าพี่อ้วนเกินไงว่าจะขายเอาตังค์ไปซื้อของพี่แม็กแกใหม่อยู่
โหราคาตกหวบเลยครับ
เหรอ
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวฝากขายพี่มีพวก Off-White แล้วก็มี เหี้ยอะไรวะไอเสื้อที่มันเป็นดำๆแขนยาวขอบขาวอะ ซื้อมาแปดหมื่นว่าถ้าจำไม่ผิดอะ ไม่เคยใส่เลยมันเป็นเสื้อกันหนาวอะมันของเหี้ยอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ
ได้ได้พี่ส่งมาให้ผมดูนะครับ
จำชื่อไม่ได้วะ เดี๋ยวส่งให้ดูฝากขายหน่อย
ครับครับได้ครับ
เอาไอ้เหี้ยจุกก่อนเลยฝั่งนู้น ปาดคมคมปาดคมคมสวยจ้าดเอ้าไอ้เหี้ยไม่ตาย
เอ้า
เอามันตายแล้วเป็นซอมบี้
โทษ
เออมึงแทงไปเลยมึงแทงไปเลยมึงแทงไปเลย แทงไปบูทแทงไปบูทแทงไปไหนบูทแทงไป บูทแทงไป เฮ้ยมันเป็นมันเป็นมันเป็น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยมันเป็นมันเป็นเดี๋ยวกูกระดาษเดี๋ยวกูตัดให้ เฮ้ยถอยมานี่ก่อนถอยมานี่ก่อนมันนัวมันนัวนัวนัวแล้ว เอาไอ้เหี้ยกูแทงเพื่อนเหรอเอา ไอ้เหี้ยเอาเพื่อนกูเหรอเอาพ่อมึงกูไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
<coughs>
ไอ้สัตว์กูไปไหนเนี่ย กูแทงไอ้วินเนาะ
ลุงไม่ใช้ไม้อะลุงงั้นผมตายเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูแทงไอ้วินตาย
เดินมาหน่อย
ไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยกูบักไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย แม่ไอ้วินก็งงเหมือนกูอะเผลอๆมันมาลุมแทงกูด้วยไอ้เหี้ยเมื่อกี้เนี่ยกูไม่รู้ว่าไอ้วินมันคนไหนคนไหนมันพวกกูอะไอ้เหี้ยอย่างงงไงไอ้สัตว์ มันใช่เหรอวะไอ้เหี้ยงงจัด กูว่าไอ้วินอะแทงกูด้วยไอ้เหี้ยเมื่อกี้เนี่ย งงไอ้เหี้ยว่าใครคือใครเนี่ย อ๋อ อ๋อ อ๋อผมคุยกับน้องมันนานแล้วไอ้เหี้ย มันหานาฬิกงนาฬิกาให้ผมอยู่วินอะ เหี้ยผมจะหลุดไอ้สัส กูว่าไอ้เหี้ยกูน่าจะใช้ไม้แต่กูกลัวตีหัวเหี้ยวินแตกนี่เลยอะ เหี้ยประเด็นอะ หยุดวันไหนวันจันทร์นะวันจันทร์วันจันทร์ หยุดหยุดหยุดวันจันทร์ หยุด ทำทรงทำเซิร์ฟนี่แหละเพราะตอนผมไม่อยู่อ่ะคืองานมันไวมากเว้ยผมจะบอกให้ คือคือเวลาผมอยู่อ่ะในเซิร์ฟจะพัฒนาได้ไวเพราะว่าผมมาเป็นคนที่ต้องบอกงี้เวลาผมทำงานเกี่ยวกับหลังบ้านใช่ไหม ผมก็จะแบบให้น้องอ่ะผมอาจจะชอบอยู่กับน้องเว้ยแบบว่าเวลาทำงานอะไรอย่างเงี้ยอย่างอย่างเช่นยกตัวอย่างแอดมินอย่างเงี้ย เวลาทำงานกับผมเนี่ยผมจะให้แชร์ Discord เลยนะแล้วก็ดูอ่ะผมไม่รู้หรอกว่ามันทำเหี้ยอะไรแต่กูแบบนั่งเหมือนเหมือนมีคนนั่งจ้องมึงทำงานอ่ะคือมันอู้ไม่ได้เว้ย เวลานั่งจ้องคนทำงานอ่ะ มันมันจะอู้ไม่ได้ เหี้ยทีวีแบ็คไม่ได้แล้วกูกลับไงอ๋อโอเค
เออ
มันอยู่ท่านอยู่ที่ใครวะ กูก็ไม่รู้อะ
เหมือนที่สลันจะดิ
ไอ้ฟี่เนี่ยพูดเสียงจริงให้ลุงฟังก่อน
เออมึงพูดเสียงจริงกูฟังนะ
ลุงสวัสดีครับ
เออชื่นใจหน่อยเย็ดเค อีเหี้ย เออไม่เดี๋ยวมึงรอแกงกูว่างมึงไปขึ้นอาวุธเหี้ยอะไรเลย
ได้ได้ครับได้
โอเค
ขึ้นได้แล้วครับขึ้นได้แล้ว
อาวุธอะไร
ก็ถ้าตอนนี้ขึ้นได้เลยชิ้นหนึ่งครับ
บัวนะ
ยังว่ายัง ไม่ไม่เทียนหนึ่งครับ
ทุย
เอา
โอ้ขัดถุย
ไอ้เหี้ย
ไม้ของของมันมีตี tier สองแต่ว่าไม่รู้จะติดหรือเปล่าอันนี้
คุณลุงครับไอออนถามว่าเราจะลงสูตรไหมลุงหรือเราจะใส่ฮูดแบบนี้แหละ
ใส่ฮูดเฟี้ยวกว่าอ้อน
โอเคครับลุง
ฮูดฮูดเท่เท่กว่า
อ้อน
ลุงลุงกี่วันครับนี่เข้าได้นี่
อะไรก็อีกชั่วโมงกว่าไอ้เชี่ยเป๊ปมึงไปเปลี่ยนกางเกงเหอะอุบาทวะ
เออจริง
อุบาทวะ
ลุงสั่งทำผมก็ใส่เนี่ยใส่เพื่อลุง
ไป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 เปลี่ยนเหอะอุบาทไอ้เชี่ยไป ไอ้เชี่ยมันมันไม่เหมาะกับการใส่แบบไอ้เชี่ยมันไอ้เชี่ยมันเท่ด้วยเสื้อแต่แม่งไม่เหมาะว่ะไปไปไปใส่สีดำเถอะ
เหมือนครูพละ
เออไอ้เหี้ยครูพละชัด
ๆวอร์มร่างกายอยู่เลยครับคุณลุง
ไปไปเปลี่ยนไอ้เหี้ยอุบาท มึงก็ไปขึ้นอาวุธเลยไปทำฟาร์มทำงานไปหาซื้อรถเดี๋ยวรอสล็อตบ้าง
ไปอาดามไปขายยาปะ
ไป
ลุงครับแล้วแล้วต้มจืดนี่ลุงเอาออกไหมเนี่ย
ไม่
มันออกไปแล้ว
ไอ้ไอ้ที่
ไม่มันออกไปแล้วมันออกไปแล้วมันคุยกับตีแล้ว
เงินแดงนี่
ในที่กู
ไอ้เวทอยู่ไหนเนี่ย
เอ้ยสวัสดีครับ
เออไอ้เวทเวทมานี่ดิเวทมานี่ดิ ไม่สล็อตกูอ่ะมึงเอาให้คนอื่นก่อนเลยเดี๋ยวกูขอดูมึงก่อน
ได้ครับ
วันไหนที่มึงแย่เดี๋ยวจะมีกูตอนนี้ยังไม่เห็นภาพมึงไปโชว์ภาพก่อน
โอเคครับ
โอเควันไหนที่มึงแย่นะแต่ถ้ามึงไม่แย่
แล้วลุงตอนนี้เป็นเป็นอะไรครับประชาชนเหรอ
ใช่ประชาชนอยู่เดี๋ยวจะเข้าแก๊งได้แล้วเดี๋ยวกลับแก๊งเดิมแล้ว
โอเคครับน้ำเงินอันนี้อันนี้เหรอลุง
ใช่ทำไมอ่ะมึงจะไปเปลี่ยนสีเหรอ
เปล่าครับเปล่าครับ
มันสีอาสามสี่ไง
ครับครับ
เออเฮ้ยแต่สีดำมึงที่อะไรเนี่ยดำจนมองไม่เห็นโลโก้เลย
ไม่ลุงมันตอนแรกผมจะทำเป็นสูตรแบบสูตรด้านอะสูตร เจ เค ยุคแรกๆอะ
อ่าไหนไหนบอกมึงทำไว้ให้ใครถามนะ
ไม่เท่เลยทรงไม่เท่เลยอะชุดมันไม่เท่อะไอ้แฟง
กูเห็น
ผมไม่ได้
เห็นมามึงทำให้ใครถามนะ
นั่นมึงให้ใครถาม
ให้ใครถามนะสรุป
คนในนี่ทำลุง
เอาแล้วมึงไปให้ไอ้เหี้ยแฟงทำอ่ะ
โอ้โหหนักกว่านั้นอีก
ทำไมอ่ะ
สูตรโอ้ลุงต้องเห็นอันนั้นอ่ะ อันนั้นดูไม่ได้เลย
ไม่มึงอ่ะต้องไปมึงอ่ะต้องไปจิ้มงานให้มันมันตามบิวกูอ่ะดูมันทำทำตูดอยู่คือไอ้เหี้ยเนี่ยมันไม่มีหัวคิดถ้ามึงให้มันคิดอ่ะมันไม่มีหัว มึงอ่ะต้องไปนั่งจี้มัน ว่ามึงอยากได้แบบไหน
มีครับลุงคิดแล้วเดี๋ยวมันเท่เกินครับ
ไม่จริงอ่ะ
แบงไม่เอา
เอ๊ะ
เดี๋ยวไปก่อนเวสเดี๋ยวเจอกันมีอะไรก็โทรมา
ได้ครับลุง
โอเคโอเค
ยังยังครับยัง เอางี้
เดี๋ยวไอ้เฮียออนว่าอะไรนะ ไอ้เฮียออนมึงว่าอะไรนะ
อะไรครับลุง
มึงว่าอะไรนะมึงจะคุยอะไรกู
ว่าอะไรนะครับลุง
ไม่มึงจะคุยอะไรกู
เปล่าไม่ผม ไอเรียวเนียวมันจะมาอยู่กับเราด้วย
อ๋อรู้แล้วงั้นเนี่ยเดี๋ยวกลับนี่ไงมันเหลือชั่วโมงนึงมัน delay อยู่
แล้วก็มันมีเรื่องไอ้นี่ด้วยลุงลุงรู้ยัง
อะไร
ที่มันไปเรื่องชนรถกันนิดหน่อยอ่ะ
กับใคร
แก๊งหนึ่งแก๊งเจนจีอะไรเฮ้ยเราเราเรามีปัญหากับแก๊งอะไรนะเจนอะไรนะ วี จี วี จี ครับลุงรู้ยัง
มึงก็เรียกมาคุยสิซ่า
เอาเลยไหมลุงลุงเอาเลยไหม
เอาเฮียอะไรก็เรียกเขามาคุยก่อน มึงก็เรียกเขามาคุยก่อนมึงจะเลื้อนอะไรเนี่ย
ไม่ ก็ ฟรีดอมลุงก็ใส่เลย
ก็ใส่ก่อนไอ้เฮียอะไรเขาให้คุยก่อนไอ้เฮียมึงจะใส่มาทำไม
เปิดเลยไม่ได้เลยครับ
เปิดได้แต่ว่ามึงอย่าเลื้อนสิเฮีย
อ้าวโอเคครับลุง
มึงก็คุยกับเขาก่อนดิมึงไปตีเขาเนี่ยอายกตัวอย่างนะกูถามมึงหน่อยอะสมมติมึงเกิดเรื่องทะเลาะอะไรขึ้นมาเนี่ย <coughs> ยกตัวอย่างอ่ะกูกูกับมึงก็ได้ อ่ะยกตัวอย่างกูกับมึงมีประเด็นกันมีปัญหากันอ่ะแล้วกูอ่ะหมัดเปล่า มึงมีมีด กูเนี่ยไม่มีทางสู้มึงเลยอ่ะ แล้วมึงจะเล่นไหมแบบมึงไม่มึงไม่รู้สึกเบื่อเหรอแบบเนี่ยกูสู้กับมึงอ่ะ แต่กูแบบ ไม่มีอาวุธสู้กับมึงอ่ะ มึงลองคิดดิว่ามึงจะสนุกป่ะ
ไม่สนุก
ไอ้มึงมึงอย่างเล่นมึงอย่างเล่น Valorant เนี่ยไอ้เหี้ยมึงเอาปืนแล้วยิงหัวเขาสมมติเขาถือมีดแบบมีแต่มีดอ่ะมึงแต่มึงเอาปืนยิงมึงก็เบื่อ ถ้ามึงจะทำอะไรมึงคุยกับเขาก่อนถ้าเขาปากแซบมึงก็ตีแค่นั้นเองไม่ยาก เออเผื่อมีการขอทงขอโทษกันเงี้ยให้อภัยกันไอ้เหี้ย เขาขายทองขายทองให้มึงเหรอไอ้สัตว์ถึงมึงโกรธขนาดนั้นน่ะ ไปคุยกับเขาก่อนมึงก็เรียกเขามาคุยสิ
ได้รู้เรื่อง
เออ ว่ามีเรื่องกันเป็นยังไงเนี่ยไม่มีขอโทษกันเลยชนกันหรือว่าอะไรเนี่ย ขอโทษกันได้ไหมนู่นนี่นั่นเออถ้ามันปากดีกูมีคุยอะไรเงี้ยมึงก็เปิดมาเลยแค่นั้นนะ
โอเคครับลุงรู้เรื่อง ลุงจะไปในทิศทางไหนนี่ตอนนี้
อะไรไปที่ทางไหน
อันนี้รถลุงเหรอ
เออ ไม่อะไรที่ทางไหน
หมายถึงว่าตอนนี้เรากำลังจะไปไหนครับลุงจะไปไหน
ไปไหนกูอีกชั่วโมงนึงเข้าแก๊งได้ไอสัตว์ไปไหนล่ะ
งัดร้านเริ่มเดือดแล้วลุง ตอนเนี้ย
เออเดี๋ยวขึ้นอาวุธให้เนี่ย ไม่ใช่ให้มึงนะให้คนอื่น มึงได้แล้วเนี่ย
โอเค
การันตี
แล้วไอชิโร่หลานรักลุงนี่ไปไหนเนี่ยนานจัดเลย
มึงก็เรียกมันสิ
นานจัด
มึงก็เรียกมันสิ
ไม่ ผมไม่อยากจะเรียกพูดตรงๆอ่ะ
เออมึงก็เรียกมันดิ
เสียเวลาเปลืองน้ำลายอ่ะถ้าคุยกับมันอ่ะผม
อ่ะจริง